กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผม BLACKLiST กันเคยนะกับเกม Soul Land New World นั่นเองโดยเนื้อหาใจความที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยระบบตัวเกมเนี่ยมันมีความมันอะไรบ้างบางคนเนี่ยยังเข้าใจผิดเลยว่าเฮ้ยเกมนี้เอามาเปิดเป็นรอบที่สามแล้วเหรอเขาบอกได้เลยว่าเกม เอ็ม เอ็ม โอ เกมนี้แม่งโคตรที่จะดีอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เคยก๊อปรูปภาพอ่าของหน้าปก เอ็ม เอ็ม โอ ใช่ไหมล่ะหลายๆคนก็คิดว่าเฮ้ยเกมมันจะเปิดอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่นะครับผมเขาบอกได้เลยว่ามันคนละเกมไอเกมตัวหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่ากึ่งลิขสิทธิ์แท้มีการมาเปิดรอบที่สองใช่ไหมล่ะเอาภาพหน้าปกของ เอ็ม เอ็ม โอ มาแล้วก็ภาพเว็บลงทะเบียนเนี่ยก็เอาของ เอ็ม เอ็ม โอ มาตอนนั้นเนี่ยผมก็เคยพูดถึงอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้คือ เอ็ม เอ็ม โอ ของแท้นะครับผมไม่ใช่ว่าก๊อปมาแบบรอบที่แล้วแต่ก่อนอื่นขอพูดถึง Discord ก่อนละกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนสามารถเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ Discord ของผมได้ไม่ว่าจะเป็นห้องพูดคุยอะไรต่างๆหรือว่าห้องพิมพ์แชทปกติเนาะอย่างเกมถังซานตลอดตาลูสัพยุทธวิญญาจารย์ที่มันเป็นเกม turn-based เนี่ยก็มีคนคุยได้ตลอดเวลานะครับผมและก็อีกช่องหนึ่งที่ผมสร้างมาให้แล้วก็คือ Soul Land New World ทุกคนก็มาเข้าร่วม Discord แล้วก็พูดคุยกันได้ด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีทั้งแบบทีมที่เป็นสองคนสามคนแล้วก็ห้าคนเพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้เป็นเกมสังคมที่ต้องเล่นกับเพื่อนครับวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณหายใช่ไหมล่ะอ่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยมาห้าคนครบเริ่มหายไปคนหนึ่งแล้วคุณจะหาเพื่อนมาจากไหนมาหาใน Discord นี้ได้นะครับผมเพื่อที่จะหาเพื่อนลง dungeon อะไรต่างๆนานาเนาะส่วนใหญ่เกมนี้เนี่ยมันจะเน้นคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่นกับเพื่อนเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงทีหลังเอาเป็นว่าอย่าลืมเข้า Discord แล้วก็มาพูดคุยในห้องนี้กันด้วยนะครับผมพูดคุยได้ตลอดเวลานะไม่ต้องเกรงใจเอาล่ะทีนี้เรามาดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับจะมีวิญญาณยุทธหนึ่ง สองนะครับผมสาม สี่บางตัวเนี่ยจะมีชายหญิงให้เลือกนะครับผมถามว่าพี่ครับเริ่มต้นเนี่ยเลือกวิญญาณยุทธไหนเลือกอะไรไปก็ได้ครับตามที่คุณเนี่ยอยากจะใช้งานแล้วแต่เลยเพราะว่าเป็นวิญญาณยุทธของหกประหลาดนะเพราะว่าเอาซื้อขาดเนี่ยมันยังไม่มีเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มในอนาคตหรือวิญญาณยุทธอื่นๆเนี่ยก็จะเพิ่มในอนาคตซึ่งเท่าที่ผมแนะนำว่าตัวไหนเล่นง่ายแล้วก็เล่นดีที่สุดเนี่ยผมแนะนำว่า damage ก็ดีนะครับผมไต้มุไป แทงก็ได้บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่ตามทุกคนที่จะอวยเลยเพราะว่ายังไงแล้วเลเวลห้าสิบเอ็ดใช่ไหมล่ะมันก็จะสามารถเลือกวิญญาณยุทธคู่ได้โดยวิญญาณยุทธคู่เนี่ยเราก็มาเลือกวิญญาณยุทธที่เราเนี่ยไม่ได้เลือกสักอันหนึ่งนะครับผมเอามาและต่อให้ทุกคนเนี่ยเลือกไปแล้วนะครับผมเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าอย่างนั้นนะหลังจากที่เลเวลห้าสิบเอ็ดเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนวิญญาณยุทธได้เฮ้ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีเลยบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยเล่นใต้มูไปเบื่อแล้วอยากเล่นวิญญาณยุทธตัวอื่นมั่งนะครับผมก็ไม่จำเจนะครับผมสำหรับเกมนี้สามารถเปลี่ยนวิญญาณยุทธได้ตอนเลเวลห้าสิบแล้วก็วิญญาณยุทธอื่นๆเนี่ยจะเพิ่มมาไหมทั้งปูกระบีเชียร์เลนเซียเห็นเขาบอกว่ามันจะเพิ่มมาในอนาคตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค้อนถังห้าวเนาะอ่าเกมนี้ดังนั้นคุณเลือกวิญญาณยุทธไปแล้วคุณจะไม่ได้จำเจตลอดชีวิตครับคุณจะสามารถเปลี่ยนได้ตอนเลเวลห้าสิบเอ็ดเมื่อเลือกวิญญาณยุทธเสร็จกดสร้างตัวครับผมจากนั้นเนี่ยก็ แนะนำเลยอย่างเดียวที่ทุกคนควรทำคือแต่งเบ้าหน้าให้ดูหล่อดูเท่แค่นั้นเอง ส่วนอื่นๆถามว่าพี่ครับมันจำเป็นไหมไม่จำเป็นครับคุณดูนี่อย่างเช่นทรงผมใช่ไหมผมเป็นคนที่โอ้โหโคตรชื่นชอบตัวละครที่มันเป็นผมขาวเลยและสีมันมีแค่นี้ทุกคนเนี่ยมันมีแค่นี้มันมีผมขาวไหมไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจครับเพราะว่าในเกมเนี่ยมันมีขายแฟชั่นผมอยู่แล้วโดยแฟชั่นผมตรงนี้คุณจะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีทรงผมในเกมนี้อย่างแน่นอนครับแต่ว่ามันเป็นแฟชั่นทรงผมที่เราเนี่ยสามารถไปสุ่มหาได้อันนี้มันเป็นแจกฟรีนะในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ทรงผมนี้มีไหมสีขาวก็ไม่มีนะครับผมไฮไลท์ติดแดงมาด้วยเป็นเสืออูอาชูราเห็นปะดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปครับแต่งเบ้าหน้าให้ดีก็พอ <laughs> โอเคผมขออนุญาตกดเข้าไปเล่นแล้วก็รีวิวระบบแต่ละส่วนกันดีกว่าเอาหลักๆเลยนะครับผมที่ทุกคนเนี่ยคงจะสงสัยก็คือเรื่องของอะไรเดียเรื่องของ map ดีกว่าโดยเกมนี้เนี่ยมี map ใหญ่ขนาดไหนโอเคอันนี้เท่าที่คุณได้เห็นเนี่ยก็คือ map โรงเรียนนะนี่เห็นไหมใหญ่ไหมก็ใหญ่นะครับผมดูดิวิ่งขนาดนี้ก็ยังช้าและทุกคนกดดู map ปึ๊บ ขยายปิดดิ หนักกว่าอ่าทางด้านของ Open World อีก <laughs> map แม่งแบบโอ้โหมึงจะใหญ่ไปไหนนะครับผมและนี่ก็คือ map ของเกมอ่าทางด้านของ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี และถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าแค่นี้เนี่ยมันใหญ่แล้วอย่างครับผมกดมาที่รูปโลกด้านซ้ายครับนี่อันนี้คือเป็นเพียงแค่หนึ่งจุดนะครับผมอ่าเราไปที่ map อื่นดูนี่เห็นไหมโอ้โห map โคตรที่ใหญ่ๆโคตรที่จะกว้างเลยนะครับผมและเกมนี้เนี่ยสามารถสร้างทีมได้ห้าคนอย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันเป็นเกมสังคมนะสำหรับใครที่ถามว่าเล่นกับเพื่อนได้ไหมไม่ต้องถามครับคุณควรที่จะมีเพื่อนอย่างมากเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเพื่อนเนี่ย <laughs> เกมนี้ค่อนข้างเล่นลำบากครับเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยเราก็ต้องถ้าเกิดว่าเราจะลง dungeon นะถ้าไม่มีเพื่อนคุณก็ต้องสุ่มหาครับและสุ่มหาถ้าเกิดว่าคุณไม่ตรงเวลากับคนอื่นก็นั่นแหละผมแนะนำว่าให้เข้า Discord แล้วก็ไปนัดกับเพื่อนเล่นดีกว่าว่าเฮ้ยเราจะลง dungeon กันช่วงไหนอะไรอย่างงี้นะครับผมไปหาเพื่อนในนั้นดีที่สุดครับโอเคด้วยความที่ว่า map ใหญ่ขนาดนี้แล้วเรื่องต่อไปก็คือที่ทุกคนอยากรู้ว่าเฮ้ยเราต่อสู้ได้แบบอิสระไหมมันเป็น turn-based หรือเปล่าอ่ะด้วยความที่ว่ามันเป็น map ใหญ่ขนาดนี้คุณกดต่อสู้ไปเลยครับนี่เห็นไหม อิสระไหมล่ะคุณอยากกดใช้ skill ตรงไหนคุณก็กดใช้ได้ปึ๊บนะครับผมอ่ะปล่อย skill ใต้มุมไปเป่าโอ้โหเป็นไงแล้วก็กดใช้ skill เวลากดใช้ skill เนี่ยมีวงแหวนออกมาด้วยนะอ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีสไลด์หนอนไม่ใช่ดิ <laughs> สไลด์พื้นที่เห็นไหมแล้วก็จะเกิดคำถามอย่างหนึ่งใช่ไหมเราสามารถ พี เค กับผู้เล่นได้หรือเปล่าอันนี้อาจจะต้องรออัปเดตในอนาคตหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามีหลายคนบอกว่ามันจะมีบาง map ที่มันไม่ใช่ safe zone นะครับผมดังนั้นเนี่ยมันจะสามารถไปกระทืบผู้เล่นได้เลยแบบผู้เล่นกำลังเดินๆอยู่เราไปดักตีอะไรเงี้ย <laughs> ก็เล่นเอาสนุกเนาะแต่ผมอยากให้มีโหมด พี เค มากกว่านะครับผมอย่างเช่นใครแบบไม่อยากต่อสู้ก็ปิดไว้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากต่อสู้ก็เปิดไว้นะครับผมจะได้นัวกันในแผนที่นั่นแหละเจอใครเดินเดินอยู่ก็ก็ตีแม่งเลย และนี่คือความมันของเกม เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องถัดไปกันดีกว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมถังซานใช่ไหมล่ะจุดเด่นของเกมนี้มันคือการโชว์วงแหวนเดี๋ยวนี้เราจะมาโชว์วงแหวนให้ทุกคนได้ดูนะครับผมสำหรับเกมนี้โชว์ยังไงปุ๊บเปิดวิญญาณยุทธครับนี่แบบนี้ แล้วก็เป็นการโชว์วงแหวนที่บอกเลยว่าโคตรที่จะขิงครับเนื่องจากหากเราเนี่ยไม่ขยับตัววงแหวนจะไม่หายจะเปิดโชว์อยู่อย่างนั้นแหละครับผมคนอื่นถ้าเกิดว่าเปิดโชว์และยืนโง่ๆอยู่นะครับผมก็เห็นเป็นวงแหวนนะครับผมแบบนี้เรื่อยๆเอาง่ายๆก็คือวงแหวนจะไม่หายนอกจากว่าเราเนี่ยขยับตัวเห็นไหมขยับตัวมันก็จะเริ่มเริ่มจางหายเบ้เป็นไงอยากเล่นขึ้นมาแล้วหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดว่าใครมีวงแหวนอายุเยอะๆเนี่ยโอ้โหเปิดขิงกันแม่งน่าจะเท่น่าดูอ่ะและทีนี้นะครับผมเราไปดูระบบต่อไปกันเลยดีกว่าครับด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมโต้หลัวใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีกาชาเกี่ยวกับทางด้านของตัวละครมาอยู่แล้วอ่ะมันมีครับผมแล้ววิญญาณยุทธเนี่ยเราเลือกได้ฟรีใช่ไหมล่ะเราสุ่มมาแล้วเราจะเปลี่ยนวิญญาณยุทธได้ไหมไม่ได้นะครับผมวิญญาณยุทธเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนฟรีได้ก็ต่อเมื่อเลเวลห้าสิบเอ็ดนั่นแหละนะครับผมเราก็กลับไปเลือกอยู่ที่เดิม <laughs> ที่ผมเนี่ยเคยเปิดไปตอนต้นคลิปใช่ไหมล่ะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยวิญญาณยุทธจะถูกอัปเดตมาก็ต่อเมื่อทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้แบบเพิ่มวิญญาณยุทธให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับวิญญาณยุทธคู่หูไม่ว่าจะเป็นพวกตัวละครอื่นๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมสำหรับเกมนี้มันก็คือคู่หูของเรานั่นแหละครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบกาชาก่อนระบบกาชาเนี่ยจะมีตู้ถาวรแล้วก็ตู้ rate up ตามปกติเนาะเพราะฉะนั้นผมจะมาพูดถึงตู้กาชาถาวรก่อนอันนี้ผมไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้เพชรไปซื้อพวกกาชาปกตินะตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยมีเพียงแค่สองตัวเท่านั้นครับนั่นคือเบนจมาศแล้วก็นิ่งหลงหลงส่วนใครเนี่ยที่เลือกเป็นวิญญาณยุทธนิ่งหลงหลงอยู่แล้วผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาเอายังไงดี เลือกเป็นจูชิงก็ได้นะครับผมหรือว่ากุยเมยก็ได้แต่ผมแนะนำเป็นจูชิงดีกว่าอาจจะเป็นประมาณนี้ครับโดย rate การันตีเนี่ยอยู่เพียงแค่เจ็ดสิบนะครับผมเคยสุ่มถึงเจ็ดสิบไหมไม่เคยครับผมเคยสุ่มได้อยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับผมรอบแรกนะสามสิบก็ออกมาแล้วหนึ่งตัวละครแล้วก็สุ่มไปอีกอ่าหกสิบนะครับผมหกสิบก็ออกมาสรุปก็คือไม่โดนการันตีอาจจะมี pity rate ก็ได้นะครับผมมันถึงออกก่อนเนาะส่วน พี อาร์ ที่เล่นด้วยกันเนี่ยรอบแรกเขาออกไปสี่สิบรอบที่สองเขาออกไปอยู่ที่ห้าสิบนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นมันก็ไม่ถึงเจ็ดสิบอยู่ดีเนาะ <laughs> และเมื่อเราสุ่มคู่หูได้แล้วมันจะเป็นยังไงอย่างเช่นคุณเห็นไหมว่าด้านซ้ายบนเนี่ยจะมีทางด้านของหน้าถังซานอยู่โดยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปทำการโจมตี monster ถังซานตัวละครที่เราสุ่มมาเนี่ยมันก็จะช่วยตีดังนั้นมันจะเป็นเพื่อนคู่หูเราเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงดันอะไรต่างๆมันจะมีบทบาทอย่างมากเลยแล้วก็ต่อไปเราไปดูทีมคู่หูกันบ้างครับโดยคู่หูเนี่ยเราจะสามารถใส่ได้สูงสุดถึงสี่ตัวละครอันนี้เราจะเล่นเป็นหลักเลยนะพวก dungeon นะครับผมหรือแม้กระทั่ง พี วี พี อะไรก็ตามที่มันเล่นคนเดียวมันจะใช้คู่หูถึงสี่ตัวละครดังนั้นคุณก็ไปเก็บตัวละครดีๆสักสี่ตัวนะครับผมเอาไว้มาเล่นอยู่ทีมของคุณเนาะส่วนตัวละครที่เราเนี่ยอยากจะเอาเล่นเป็นหลักเนี่ยทุกคนก็กดมาที่ตัวแรกครับแล้วก็กดใช้งานนะเห็นไหมว่านี่ลงหลงคู่หูของ BLACKLIST S วัน ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวลาเราลง dungeon ที่แบบว่าเราต้องเล่นกับเพื่อนนะครับผมมันจะมีเพียงแค่คู่หูตัวเดียวที่ ตามเรานะครับผมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น dungeon ลงคนเดียวเนี่ยจะโผล่มาถึงสี่ตัวละครทีนี้เราไปดูกันดีกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวงแหวนอันนี้เราก็ต้องไปตามล่าตามปกติตามเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้เนาะขอพูดแบบข้ามๆเลยละกันแล้วก็พวกไอชุดเกราะตรงนี้เราก็ต้องตีบวกนะครับผมยังมีในเรื่องของไอกระดูกวิญญาณอีกยังไม่ได้ปลดเพราะฉะนั้นเล่นไปเรื่อยๆดังนั้นมันก็ยังมีระบบพวกนี้อยู่เหมือนเดิมแล้วเราไปดูจุดเด่นของเกมนี้อย่างถัดไปกันเลยดีกว่านั่นคือแฟชั่นครับโดยเกมนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละครหลักของเราเนาะเราดังนั้นเราสามารถแต่งแฟชั่นได้ตามใจชอบอย่างเช่นโอ้โหดูดิแฟชั่นแบบโคตรเวอร์วังอลังการอย่างเชียนเล่นเสียเวอร์วังยังไม่พอนะครับผมอ่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้อีกด้วยและสีที่สามารถเปลี่ยนได้มันคือประมาณสิบสองสีโอ้โหดังนั้นสีชุดตรงไหนที่คุณอยากจะเปลี่ยนคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยมีทั้งสิบสองจุดเห็นไหมคุณสามารถแต่งได้ตามใจชอบโอ้โห น่าจะแพงน่าดูนะครับผมสำหรับ skin แบบประเภทพวกนี้แล้วก็ยังมีตู้กาชาแฟชั่นอะไรต่างๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดดูก่อนว่าตู้แฟชั่นมันคือตัวไหนวะเนี่ยอ่ะนะครับผมตู้แฟชั่นก็คือตัวนี้อย่างเช่นเราสุ่มมาได้ใช่ไหมเราก็จะได้เป็นนี่โดยกระบี่เนี่ยมันน่าจะเป็นสัตว์ขี่นี่แหละอันนี้ผมลืมบอกเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะ <laughs> ตามสไตล์เกม เอ็ม เอ็ม โอ มันจะมีสัตว์ขี่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราได้กระบี่ก็จะเป็นกระบี่แบบเป็นสัตว์ขี่อ่ะโอ้โหโคตรเท่นะครับผมถ้าเกิดว่าสุ่มมาได้หรือว่าเราจะสุ่มออกเป็นตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแฟชั่นด้านหลังติดตัวแบบเนี้ยเอออย่างเท่เลยใช่ไหมล่ะและนี่ก็คือเรื่องระบบกาชานะครับผมอ่าเรื่องแฟชั่นนะครับผมส่วนใหญ่เกมนี้เนี่ยมันจะเน้นแฟชั่นอยู่แล้วนี่เห็นไหมสัตว์ขี่นะครับผมเราก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้กระบี่มาขี่มันก็จะเท่กว่านี้นะเออไม่ต้องขี่สัตว์มันก็ออกแนวแฟนตาซีไงขี่กระบี่อย่างเท่ <laughs> เอาล่ะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราไปดูเรื่องระบบ dungeon กันดีกว่า dungeon ด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีทางด้านของไอโลซันเผาณปัจจุบันเนี่ยยังมีน้อยอยู่นะครับผมอันนี้ก็คือระบบเรื่อง auto เนาะถือว่ามีก็ดีนะครับผมแล้วก็เรื่อง dungeon เนี่ยผมขออนุญาตแนะนำแค่บางส่วนเท่านั้นนะเพราะถ้าเกิดว่าผมแนะนำทั้งหมดคุณดูดิโอ้ นะครับผมตรงนี้อีกโอ้โห ตรงนี้อีกโอ้ไม่ไหวจริงๆนะครับผมเอาไว้มาศึกษากันเอาเองแต่เอาหลักๆเลยก็คือเรื่องการหาวงแหวนนั่นแหละครับผมการหาวงแหวนเนี่ยอันนี้จะเป็นวงแรกครับจำกัดอายุอยู่ที่สี่ร้อยปีเท่านั้นนะครับผมสูงสุดเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มในอนาคตนะนะครับผมเห็นไหมวงที่สองจะเป็นประมาณนี้วงสามแล้วก็วงที่สี่ผมถึงเพียงแค่วงที่สี่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้จะต้องลงกับเพื่อนนะครับผมอันนี้เป็นลงคนเดียวนะเราสามารถพาคู่หูของเราสี่ตัวละครเนี่ยไปลงได้ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการลงกับเพื่อนเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องการเพื่อนแต่ละคอนเทนต์ยังไงแม่งก็ต้องมีเพื่อนติดอะ <laughs> แล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันที่ไอเรื่องชุดเกราะกันดีกว่า dungeon ตรงนี้คุณก็จะเป็นต้องลงทุกวันอยู่แล้วโดยทุกคนเนี่ยจะต้องมีทีมนะครับผมสามคนขึ้นไปจนถึงห้าคนได้อันนี้ก็ต้องการเพื่อนนะโดยอันนี้เนี่ยจะเป็นระดับง่ายแล้วก็อีกโหมดเนี่ยจะเป็นเรื่องระดับยากนะครับผมจะมีประมาณนี้เอาเป็นว่ามีคอนเทนต์ลง dungeon เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยที่คุณเนี่ยจะต้องลงกับเพื่อนเดี๋ยวการตีกระดูกอะไรในอนาคตก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็ต่อไปนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยพูดถึงระบบ dungeon แล้วใช่ไหมเราพูดถึงทางด้านของ ระบบ พี วี พี กันดีกว่า แล้วระบบ พี วี พี เกมนี้มีอะไรบ้างนะครับผมสามคอนเทนต์หลักๆเลยอย่างแรกครับผมก็คือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถจัดทีมได้นะครับผมอาจัดทีมเสร็จแล้วเราก็ไปกดตีเขาเป็นแบบ พี วี พี ออฟไลน์นะครับผมเออ แบบไม่ได้สู้กันแบบเรียลไทม์นะครับผมสามารถสู้ได้ ห้า ครั้งต่อวันมีของรางวัลนู่นนี่นั่นเราจะไม่พูดถึงครับเดี๋ยวคลิปมันช้า แล้วก็ต่อไปครับผมก็จะเป็น พี วี พี แบบ สาม คน อันนี้เราไปหาเพื่อนมาเลยนะเป็น สาม คนครับ แล้วก็ พี วี พี สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น พี วี พี แบบสิบ คน อันนี้เราน่าจะตั้งตี้ได้สูงสุดถึง ห้า คนแล้วก็กดสุ่มไปต่อนะ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่มีระบบเรื่องการตั้งตี้ สิบ คนอยู่แล้ว <laughs> ต้องกดเข้าไปใน map นะครับผมจะมีแบบคู่ต่อสู้นะ สิบ สิบ อ่ะ สิบ วี สิบ เดี๋ยวผมให้ดูประวัติการเล่นนะ มูไปพี่ผมโดนมูไปมันตันดิ มูไปมันนานอุ้ยมันใช้วงแหวนไหนวะทำไมมันตันนานเนี่ยวะไอ้มูไปเนี่ย เออ
สู้ไม่ได้น้องชาย
คือผมจะเป็นมูไปปลอมไหมเนี่ย
เฮ้ยอีกสี่วิไอ้ใหม่จบแล้วอีกสี่วิจบ
ซีวีอะไรพี่ผมจะแตก
โอ้ยเหี้ยกูไอ้ใหม่กูล่อไปสิบห้าตัว
ไปดู ไอ้โยดูเลือดผม
immortal แล้ว
ไอ้โยไอ้ตัดมาเป็นฝูงเลยเออเอออ่ะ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 ไอ้ตัดอ่ะเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเปิดโลกเปิดโลก
immortal แล้วน้อง เฮ้ยฆ่าหมีฆ่าหมี
เปิดโลก โดดโดด
ฆ่าหมี
หมีเหี้ยอะไรไม่รู้พี่ผมจะตายแล้วเนี่ย
ฆ่าหมี
ไอ้เหี้ยมันเออเอาคนอื่นก็ได้ตัดแดดหลบ ฮิว
ฆ่าหมี
ฮิวฮิวเลือดฮิวเลือดฮิวเลือดโอเค และนี่ก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับทางด้านของ พี วี พี เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก ทีนี้อย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะนำเสนอนั่นก็คือเรื่องของระบบขุดแร่ตกปลา อ่ะ อันนี้ผมขอไม่พูดถึงขุดแร่กันแล้วกัน ขุดแร่มันก็แบบธรรมดาไปนะ เราไปดูกันในเรื่องของตกปลากันดีกว่า เผื่อใครแบบอยากชิวๆใช่ไหมล่ะ อ่ะ ก็สามารถมาตกปลาได้ แล้วก็แลกเป็นของรางวัลได้นะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับผม อ่ะ ผมก็กดแบบให้มันติดตามมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยสถานที่ตกปลาก็จะเป็นอยู่แอ่งน้ำตรงนี้เลย อ่ะ เราก็มาสามารถตกปลาได้นะครับผม อ่ะ ลงจากสัตว์ขี่ปุ๊บ ตกปลา อ่ะ มีคนมาตกเห็นไหม เซิร์ฟผมเป็นเซิร์ฟหลังๆครับ เซิร์ฟเวอร์มันก็จะร้างๆหน่อยนะ ไม่ค่อยมีคนเล่น อ่า แล้วก็รอก่อนครับผม อ่า ติดเบ็ดแล้ว ทีนี้เราก็ต้องแค่รอลูกศรครับ แล้วก็ดึงปุ๊บ โอเค กดสองรอบนะครับผม ก็จะได้ปลามาแล้ว และได้ปลาก็ทำการมาขายจากตรงนี้ หรือว่าเราจะเอาไป craft เป็นอาหารก็ได้นะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนอกจากจะตกปลาขุดแร่แล้ว เราไปพูดถึงระบบเรื่องบ้าน เกมนี้ไม่ใช่บ้านหรอกครับผม มันคือเกม Hay Day มินิ Hay Day โอเคนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเบื่อกับการเป็นวิญญาจารย์แล้วคุณก็มา ปลูกผักเลี้ยงควาย <laughs> นะครับผม อ่ะ คุณลองดูดิ ปึ๊บ เกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าว ปลูกนู่นปลูกนี่นะครับผม นี่เห็นไหม ปลูกข้าวโพดไปครับ เลี้ยงไก่นะครับผม โอ้โห ดูดิ เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนั่นแหละครับผม นี่เห็นไหม ในเนื้อเรื่องตอนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ที่ว่าไปสมัครโรงเรียนสื่อไลเคอร์ เออ น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นนะครับผม ไปเลี้ยงควายดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นวิญญาจารย์แล้วมันไม่รุ่ง โอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เป็นพื้นที่ที่เราเนี่ยสามารถตกแต่งได้เนาะเป็นสวนนะครับผมเป็นฟาร์มของเราเองเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าเนี่ยผมจะพยายามทำให้ละเอียดมากกว่านี้อันนี้ผมพยายามที่จะสรุปแล้วทุกคนระบบมันเยอะจริงๆนี่ผมไม่ได้พูดเรื่องระบบอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับผมพยายามข้ามมาเท่าที่ผมเนี่ยจะข้ามได้แล้ว <laughs> เอาจุดเด่นหลักๆที่ผมคิดว่าเฮ้ยผมเล่นแล้วมันน่าสนใจมันว้าวนะครับผมบางคนอาจจะว้าวกับระบบตัวอื่นก็ได้แต่ผมว้าวกับสิ่งที่ผมเนี่ยพูดไปทั้งหมดก่อนหน้านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม